สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องพงหกหกหกนะครับ ช่องของผมก็เป็นการนำเสนอพระเก่าเก็บสะสมนะครับซึ่งก็มีพระเหรียญพระผงวัตถุมงคลต่างๆนะครับนำออกมานำเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับก็หวังว่าคงจะถูกใจทุกท่านบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับ หากท่านใดนะครับที่เข้ามาชมแล้วนะอยากจะได้พระไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อได้ตาม ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับนะหากท่านใดจะแนะนำนะหรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์ให้ผมได้รับฟังนะครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับกดมาที่ ไอ ดี ไลน์ เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะนำเสนอนะครับเป็นพระรูปหล่อนะครับของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะซึ่งบางองค์เนี่ยผมก็บูชามาจากวัดนะบางองค์นี้ก็ ญาติผู้ใหญ่ให้มาบ้างนะครับนะซึ่งบางองค์ผมไม่สามารถบอกได้นะครับว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับนะ นะก็จะเปิดให้ท่านได้ชมก็แล้วกันนะครับบางองค์ไหนถ้าท่านถ้าผม เช่ามาจากวัดนี่ผมรู้ผมก็จะบอกไปตามนั้นนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับนะรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นะ ให้ท่านชมเลยนะครับ นะความจริงผมก็อยากจะหาแท่นมาวางให้ท่านได้ชมนะครับแต่ตอนนี้ยังหาไม่ได้นะครับก็ ให้ท่านชมไปอย่างนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวมีโอกาสจะโชว์ให้ท่านได้ชมกันอีกรอบหนึ่งนะ นะครับก็เป็นพระเนื้อสวยๆนะครับนำออกมาให้ท่านได้ชมกัน แต่ความจริงนะครับพระหลวงพ่อเงินเนี่ยผมจะใส่กรอบไว้ทุกองค์นะครับแต่อันนี้มาแกะให้ท่านได้ชมชมเนื้อชัดๆกันนะครับ นะหากท่านถูกอกถูกใจก็ติดต่อได้เลยนะครับนะหรือหากท่านใดอยากจะมาชมของจริงนะก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับนะ ถ้าอยู่ใกล้ๆก็มาชมกันได้นะครับยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับ พระทุกองค์เนี่ยจะมีพุทธคุณหมดนะครับนะตามที่ผมเอามาให้ท่านโชว์โชว์ให้ท่านชมเนี่ย นะซึ่ง เป็นพระเนื้อที่สวยนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นความชอบนะความชอบของ ของแต่ละบุคคลเนาะผมก็ชอบพระเลยก็อยากจะโชว์ให้ท่านได้ชมกัน องค์นี้ก็เก็บไว้นานนะครับนะ ก็บางองค์ให้ท่านชมเร็วหน่อยเพราะว่าหลวงพ่อเงิน นะฮะองค์นี้เช่ามาจากวัดนะครับ นะเป็นเช่ามาจากวัด นานแล้วแต่ผมกล่องนี้ผมทิ้งไปนะครับเมื่อก่อนอยู่ในกล่องนะครับ แต่กล่องนี้ทิ้งนะฮะแล้วก็ย้าย ย้ายที่อยู่บ่อยนะครับแต่องค์นี้ผมเอาใส่คอ นะใส่กรอบใส่คอนะ เลยก็กล่องก็เลยทิ้งไปนะด้านล่างก็จะเป็น อ่าเหมือน ฝัง อุดกิ่งนะครับแล้วก็มีเลขหนึ่งห้าด้านล่างนะครับ ที่จีวรนี่ก็จะเขียนว่าหลวง หลวงพ่อเงินนะนะ ที่สังคตินะที่สังคติ นะครับ ด้านหลังนะครับ ให้ท่านได้ชมนะ องค์นะครับนะ อันนี้ก็ได้มานานนะผมได้มานะครับ เนื้อสวยนะครับสำหรับองค์นี้นะเนื้อจะสวย นะผมใส่กรอบพลาสติกไว้นะครับ สำหรับองค์นี้ผมให้ท่านชมอีกรอบนะครับนะเพื่อดูความสวยงามนะครับ ครับ องค์ต่อไปครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นพระที่เก็บมานานแล้วนะ ก็เลยเอาออกมาให้ท่านชมก่อน ด้านหลังก็จะเขียนเนื้อสองสี่แปดสองนะครับ นะ องค์ต่อไปครับ ด้านล่างจะเขียน เหมือนปั๊มตัวเลขไว้นะครับนะเหมือนเป็นโค้ดตัวเลขเก้าสี่นะครับ ดูเหมือนเก้าสี่นะครับ องค์ต่อไปครับ ให้ท่านชม นะครับ องค์ต่อไปครับเป็นกิ่งหลวงพ่อคูณนะครับกิ่งปริสุทธโธนะครับ อันนี้ก็บูชามาจากวัดนะครับใต้ล่างจะอุดกิ่งนะเขียนว่าคูณนะครับ นะ แล้วมีโค้ดมีอะไรอยู่ด้านล่างนะครับ นะข้างหลังก็จะเป็นกิ่งปริสุทธโธรุ่นทิ้งทวนนะครับ นะเป็นรุ่นทิ้งทวน นะ กองครับเป็น พระกิ่งหลวงพ่อพรหมนะครับ พระกิ่งหลวงพ่อพรหมนะ ด้านล่างจะมีโค้ดนะครับเป็นระฆังกับ รูปธรรมจักร นะใต้ล่างใต้ฐานนะใต้ฐาน องค์ต่อไปครับเป็นพระนาคปกครับ องค์ต่อไปครับเป็น พระพุทธชินราชนะครับ ด้านหลังก็จะมีรูปธรรมจักรกับ รูปอะไรเนี่ยผมไม่รู้นะฮะแต่เลขสองสี่แปดห้านะครับปีพศนะครับ เป็นพระที่เก่าเก็บมานะเป็น ของตกทอดจากคุณพ่อมอบให้มาก็เก็บมาให้ท่านได้เอามาโชว์ให้ท่านได้ชมกันนะครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าคงจะถูกอกถูกใจท่านบ้างนะครับนะหากท่านใดชอบอยากจะได้ไปบูชานะครับก็สามารถติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหากท่านใดจะมีคำแนะนำนะครับหรือจะแลกเปลี่ยนประสบการณ์ข้อมูลให้กับผมนะครับก็จะกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับตามที่ ไอ ดี ไลน์ นี้ได้เลยนะครับหรือหากท่านใดอยากจะเข้ามาชมนะจะติดต่อมาขอชมนะก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับนะก็อีกครั้งนะครับผมก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับนะหากท่านใดที่ยังไม่ได้ติดตามกดติดตามนะครับนะเพื่อไม่ให้พลาดในการชมคลิปต่อๆไปของผมนะครับ นะแล้วพบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ